สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่แปดมกราคมสองห้าหกเก้าครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่กทมนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามนะเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นของพี่กทมนะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูเลขลับนครปฐมก่อนดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะแต่ว่า ลงวันที่ผิดนะครับ <laughs> นี่ครับเอา มาเบิ่งก่อนครับผมเนาะ เลขลับนครปฐมครับ ให้มางวดแรกครับสิบหก พฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับผมเนาะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สามห้าสามหก สามเจ็ดครับ บนออกหนึ่งสี่ห้าล่างออกสามเจ็ดครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็หนึ่งธันวาครับผมเนาะบนออกที่ สองห้าสองล่างออกสองสองไม่มานะครับ แล้วก็สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดครับผมเนาะ ให้ห้าเก้าครับห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้าครับบนออกที่ แปดเก้าห้าครับผมเนาะเข้าที่เก้าห้าห้าเก้าครับล่างออกห้าสองครับ งวดที่แล้วให้มาครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับบนออกเจ็ดศูนย์หก ล่างออกหนึ่งหกครับนี่ครับบนล่างกลับด้วยครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดนะครับเลขลับนครปฐมครับนี่ครับ ลงวันที่ผิดนะครับไม่ใช่ลงปีพศผิดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาขอแก้ก่อนครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกะ คอมเมนต์เยอะมากเลยว่าผมลงพศผิดครับ นี่ครับผมเนาะอ่ะ แก้นะครับผม <laughs> กะ ขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าลงพศผิดครับนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม โอเค มาครับมาดูของ พี่กทมดีกว่าครับ ของพี่กทมนะครับ ที่ได้หนาวบ้างครับผมเนาะบ้านผมก็ถือว่าอากาศหนาวมากครับอันนี้ของใครอ๋อของพี่หนึ่งคาแค่ พี่หนึ่งคาแค่ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มาก็เข้าที่หกศูนย์นะครับ เด่นห้ากับหกครับมาที่หกทั้งบนทั้งล่างนะครับจับคู่เข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกครับ เดี๋ยว มา แถมให้ดีกว่าครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์อยู่ไหนเอ่ยเนาะ ส่วนใครที่รอนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับรอก่อนนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับผมเนาะ รอก่อนเด้อครับผมเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ นี่ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับงวดที่แล้วให้มาครับเด่นที่ห้ากับหกบนล่างครับมาที่หกนะครับหกมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะจับคู่เข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกบนนะครับ งวดนี้นะครับผมของพี่หนึ่งคาแคร์ให้มาครับ บนล่างครับผมเนาะนี่ครับเด่นบนล่างครับหกกับเจ็ดครับหกกับเจ็ด หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามครับชุดสามตัวครับ ห้าหกสอง ห้าหกสาม ห้าเจ็ดสองแล้วก็สองสองเจ็ดครับ แคปหน้าจอครับผม โอเค มา มาดูของพี่กทมดีกว่าครับ พี่กทม ส่งแนวทางมาให้แล้วครับผมเนาะ มาดูงวดที่แล้วก่อนดีกว่ามา นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับผมเนาะเพราะว่าผมหาใบเก่าพอครับ บนเด่นที่เก้ากับเจ็ดนะครับผมเนาะมาที่เจ็ดนะครับเฉพาะเลขวิ่งบนครับผมเนาะสองตัวมาตัวนี้ ปีหกแปดถึงตอนนี้ครับผมเนาะผิดบ่เกิน สามสี่ ครั้งครับผมเนาะนี่ครับสองตัวมาตัวนะครับของพี่กทมนะครับ เคยจับคู่เข่าสามงวดก็เคยขับจับมาครับเนาะเคยจับคู่เข่าสามงวดติดต่อกันก็เคยเข้ามาแล้วครับผมก็ถือว่า ช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าเข่าบ่อยครับผมเนาะเลขจับคู่กับเข่าอยู่ครับผม เลขวิ่งกับพลาดยากครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับ พี่กทมครับบนครับเด่นที่หนึ่งกับเจ็ดครับ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่สามเจ็ดหกสี่หนึ่งแปดสองเจ็ดครับ ล่างครับเด่นที่หกกับเก้าครับหกสี่หกเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าสี่ครับเลขเบิ้ลครับผมน้องกันเบิ้ลครับ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเลขทูบครับเก้าสี่ศูนย์ครับมา จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมเนาะ ของพี่กทมนะครับ พี่กทม บนครับ หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมเนาะ บนครับเด่นที่หนึ่งกับเจ็ดครับ ชุดสามตัวมีสี่หางนะครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเลนออกครับ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่สามเจ็ด หก สี่หนึ่ง แปดสองเจ็ดครับ ล่างครับ เด่นที่หกกับเก้าครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับมี หกสี่ หกเก้า เจ็ดเก้า เก้าสี่ครับ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกเก้าครับผมเนาะ มาดูชุดคัดเน้นดีกว่าครับชุดคัดเน้น ของพี่กทมนะครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ พี่กทมครับ บนครับ เด่นที่หนึ่งนะครับ ชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะสี่ศูนย์หนึ่งครับ ล่างครับ เด่นที่หกครับ หกสี่ครับผม เลขทูปครับ เก้าสี่ศูนย์ อ่ะโอเคครับผมเนาะ ลงวันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหก เก้าครับมาครับผม มาแคปหน้าจอทั้งชุดเต็ม แล้วก็ชุดคัดเน้นดีกว่าครับผมเนาะสำหรับของพี่กทมนะครับ นี่ครับ <coughs> แคปหน้าจอนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ